ใครใช้ iPad รุ่นนี้อยู่บ้างครับ นี่ iPad Tab A นี่ Tab A จอเบลเลอร์เบเทอร์ Tab A ลืมรหัสล็อกหน้าจอ เสียบสายชาร์จ แล้วก็กดปุ่มเนี่ย เพิ่มเสียง กดปุ่มเปิดพร้อมกันนี่ครับผม กดแช่ไว้ แช่ไว้ให้แช่ไว้เครื่องดับปึ๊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 บ พอดับแล้วเครื่องเปิดขึ้นมาเราค่อยปล่อยมือ นี่พอปล่อยปุ๊บ ขึ้น Samsung Tab A นี่ เอ เจ็ด แล้วก็ ปล่อยมือ เดี๋ยวเขาจะเข้าโหมด นะฮะ จะเข้าโหมด hard reset แล้วก็ถอดสายชาร์จออกปั๊บ มาแล้วเราก็มาดูใกล้ๆปุ๊บตรงนี้ ก็เหมือน Samsung ทั่วไปกับ hard reset ก็เลื่อนลงมา ใช้ลูกศรนี่ครับผมลดใช้ลูกศรลดเสียงนะครับ เลื่อนลงมาครับผมทำอะไรครับ ครับสักครู่ครับแล้วก็ Wipe Data Wipe Data เสร็จแล้วก็ได้คำว่า Wipe Data ปุ๊บแล้วก็กดเปิดนี่ครับ จอมันใหญ่หน่อยนะครับ กดเปิดปุ๊บ กดเปิดปุ๊บแล้วเขาก็จะให้เลือกเราว่าเราจะ format ไหมเราก็ใช้ลูกศรลดเสียงเลื่อนลงมาปั๊บนี่ครับ Wipe Data นี่ครับผม ที่เขา นี่นะครับ แถวที่สองนี่นะครับผม แบบมีลูกค้ามาแล้วก็นี่ครับ พอเลื่อนใช้โหมดตรงนี้เลื่อนลงมาลดเสียงเพิ่มเสียง Factory Factory Data Reset แล้วก็ตอบ ตอบก็ใช้กดปุ่มเปิดเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เลื่อนมาปุ๊บนี่กดปุ่มเปิด ปึ๊บแต่ปัญหา จะเข้าเข้าโหมด hard ไม่ได้กัน นี่ครับตอบตอบเจ็ดแล้วเราก็ แล้วก็ reboot now เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมรหัสล็อกหน้าจอก็ ของท่านก็จะหลุดไปแล้ว แล้วก็เอา Gmail ท่านมาใส่ได้เลย โอเคนะครับ ลองดูครับผม เผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านเหมือนเดิม <laughs> ปัญหาส่วนมากจะเข้าโหมด hard reset ไม่ได้ ถ้าเข้าโหมด hard reset ได้ก็ น่าจะ ได้กันทุกคนทุกท่าน ที่เข้าไม่ได้อาจจะ ว่าบางเวอร์ชันอาจจะมีการปิดกั้นแต่ส่วนมากก็ได้ทุกตัวนะครับผม เสียบสาย ยู เอส บี ก่อนด้วย รุ่นใหม่ๆ